เดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับในส่วนของการใช้ตัวแผ่นเพจเหล็กอะแดปเตอร์สำหรับลูกค้าที่เขายังไม่พร้อมที่จะใช้ใบอลูมิเนียมเนาะเพราะว่าตอนนี้ราคาจำหน่ายหน้าร้านนะครับจะอยู่เมตรละเก้าร้อยแปดสิบ บวกค่าขนส่งไปด้วยแล้วถ้าลงภาคใต้ห้าเมตรยี่สิบค่าขนส่งก็ตกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วแต่ว่าบางคนยังไม่พร้อมก็หันมาใช้ท่อนเหล็กแทนโดยใช้แผ่นเพจเหล็กอะแดปเตอร์ตัวประยุกต์นี้ถามว่าเอ้ยเวลาได้ไปแล้วไปใช้ยังไงจริงๆก็มีการสแกนอ่ะอย่างนี้แผ่นเพจเหล็กอะแดปเตอร์จากบ้าน NB นะครับมันจะแบ่งออกเป็นสอง สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นเหล็กฉากส่วนที่สองเหล็กฉากเหมือนกันแต่ทรงตัวใหญ่นะครับไอตัวนี้จะไปร้อยน็อตใส่ใต้เครื่องเมื่อเพื่อนๆพี่ได้ตัวนี้ไปเพื่อนๆคลายน็อตออกก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวเหล็กฉากเนี่ยครับมาเชื่อมแปะกับท่อนเหล็กลูกค้าถ้าว่าถ้าไซส์ถนนเทศบาลอบตทั่วไปนะใช้หน้าตัดเหล็กสามนิ้วคูณสามนิ้วเลยก็ได้นะครับความหนาอยู่ประมาณสักสองมิล หนึ่งจุดแปด สองมิลก็ได้ข้อพึงพิจารณาก็คือเบาบางไม่แอ่นกลางไม่ตกท้องช้างพี่เอามาใช้ได้หมดเลยเพราะถ้ามันหนักมากมันหนามากเครื่องมันก็ต้องเค้นเค้นมากอันนี้ทำไมถึงประกบคู่อย่างนี้นี้มีลูกค้าเขาเอาไปปาดทีหนึ่งหกเมตรเอาหลังชนกันมันจะเป็นเหมือนมิ mini truss ไปในตัวนะหลังชนกันมันจะแข็งอันนี้นิ้วครึ่งเหล็กเป็นกล่องนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วประกบคู่กันก็จะได้หน้าตัดสามนิ้วคูณสามนิ้วแล้วสามารถวิ่งได้ยาวถึงหกเมตรเลยแล้วถามว่าเออเชื่อมเนี่ยอาจจะแท็กยาวประมาณสักนิ้วหนึ่งแล้วก็เว้นนิ้วหนึ่งนะครับตามค่าความแข็งแรงเหล็กฉากถอดมาเสร็จปั๊บผมจะเชื่อมยกขึ้นสูงขนาดไหนอันนี้ทำตัวอย่างว่าสูงประมาณขนาดนี้ถ้าพี่ได้เหล็กกล่องใหญ่มาก็กะว่าไอ้ตุ้มเหวี่ยงเนี่ยพอมันไปอยู่บนคานเหล็กแล้วเสร็จปั๊บ ตุ้มเหวี่ยงเนี่ยมันต้องอยู่เหนือท่อนเหล็กเสมอนะอย่างเวลาเราวางบนใบปาดเนี่ยตุ้มเหวี่ยงอยู่บนนี้ลูกค้าจะสับสนนะเวลาประกอบเสร็จเฮ้ยตุ้มเหวี่ยงบางทีมันไปอยู่บนนี้เลยอันนี้ไม่ถูกนะหรืออยู่ข้างหลังหรือตรงนี้เลยก็ไม่ถูกตุ้มเหวี่ยงตรงเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น เค เอส ซี แอล เค เอส ที ดี ต้องอยู่เหนือท่อนเหล็กเสมอเมื่อเชื่อมตัวนี้ได้แล้วไอตัวแผ่นแดงๆเนี่ยก็มาลอยน็อตใส่ใต้เครื่องด้านหลังจะมีน็อตสามรูเหมือนกัน แผ่นเพจสีแดงก็มีสามรูเหมือนกันเมื่อได้เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะขันไปอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ขันเข้าไปนะครับสามรูตรงตำแหน่งตรงนี้เหมือนกันเมื่อตรงนี้ได้เสร็จปั๊บแผ่นแดงใส่ตัวเครื่องแผ่นสีเทาเล็กๆใส่ตัวนี้แล้วก็เมื่อทั้งสองส่วนได้แล้วก็มาขันน็อตใส่กันเหมือนเดิมมันก็จะอยู่สภาพอย่างนี้หรือยกลองยกทาบให้ดู นะครับเนี่ยไอ้สามรูเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วตุ้มเหวี่ยงจะอยู่เหนือท่อนเหล็กตรงนี้พอดีประมาณนี้นะครับอันนี้มาดูไฮไลท์เมื่อไปประกอบขันนะครับมันดูนะครับผมจะใช้เทคนิคเนื่องจากเป็นเครื่องสั่นให้น็อตตัวเมียเนี่ยอยู่ทางด้านบนเสมอเนี่ยน็อตตัวเมียจังหวะที่มันสั่นสะเทือนแล้วมันคลายไปนะครับเราจะเห็นน็อตตัวเมียดิ้นก่อนเสมอตั้ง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 นะให้ดูด้วย แต่ถ้าพี่เอาน็อตตัวเมียไว้ข้างล่างน็อตตัวเมียตกอยู่ในผิวปูนคอนกรีตหาไม่เจอเหลือเหลือแต่น็อตตัวผู้เสียบไปอันนี้ก็เราจะไม่เห็นพยายามอันนี้มันเป็น trick นะครับเทคนิคประมาณนี้ครับพี่ๆจะเห็นอยู่แล้วแหละเพราะว่าเครื่องมันอยู่แปะอยู่อย่างนี้นะน็อตตัวเมียอยู่ทางด้านหลังแล้วก็ปาดเดินถอยหลังประมาณนี้ครับอันนี้คือการใช้แผ่นเพจเหล็กอะแดปเตอร์จากบ้าน NB นะครับ
อันนี้เครื่องปาดปูนติดเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งก็มีการ adapt นะครับหรือว่าประยุกต์ ใช้ท่อนเหล็กมาทำการปาดคอนกรีตแทนเจ้าแผ่นใบอลูมิเนียม ซึ่งเห็นแล้วว่าปาดคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ แล้วก็ใช้ท่อนเหล็ก คนโกยคนเกลี่ยแค่ สองถึงสาม คนนะครับ คนปาดก็ใช้คนเดียว สังเกตดูว่าคอนกรีตนี่เรียบเลยนะฮะ แล้วก็จะมีคนเสียบเหล็กตามหลังได้ทันทีเห็นไหมฮะ จากนี้ไปถ้าถอดแบบมาก็เรียบเลยนะครับ ด้านข้างสบาย